นะครับซึ่งทางการบริหารส่วนตำบลก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีส่วนหนึ่งในการ ช่วยเหลือทางด้าน ให้นัก วิ่งมาราธอน ได้มีสถานที่ที่รองการ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็ขึ้นไปนะครับจนถึง
สักครู่นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
20 นาทีนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ1 นาทีครับ
ค่ะอีก1 นาทีค่ะ ก่อนที่จะวิ่งเดี๋ยวขอเสียงนักกีฬาหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกชมรมนะคะรวมไปถึง
ครับผม เนินล้วนๆเลย
แต่กำลงนี่ม่วนครับ น้อยเดียวครับ นี่มาใส่แต่แล้วครับ
มันจะฟิตเลย
ครับผม
เอาเด็กฟันไปฟันเลย เสื้อแดงก็ใช่เป็นสลิปเปอร์กับบอกเสื้อจะเอาลูกโป่งไฟเหตุช่วยเรื่องเด็กเพื่อ
ไปก่อนไป
นั่งสลิปเปอร์
ค่ะ
ลูก ลงนะครับในส่วนของ ลูกหาเป็นนะครับ9ปีนะครับ
และรางวัลที่1ค่ะคุณ
สมัยพรนะครับ
ค่ะหอธรรมคุณค่ะ
อ่านถูกไหมครับอ่านถูกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่บางชื่อนะครับเราอาจจะเพี้ยนนิดเพราะว่าเป็นการเขียนเอานะครับรีบตอนจดตารางนะครับ ขออนุญาตแนะนำครับในส่วนของว่าที่ร้อยตรีชัยการภักดีภานุพงศ์นะครับ
ค่ะรอง กรรมการผู้จัดการบริษัทภูเมาจำกัดค่ะ
ครับ ขออนุญาตต่อเลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะต่อไปนะคะวันรัน รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี
20 ปี นะครับมาแล้วคุณศิวกรจุ่มป่องนะครับ ที่อายุไม่เกิน20 ปีนะครับ
เที่ยงเบียร์แล้ว
ฟันลันนะครับอายุ 40 ปีถึง
ค่ะ
49 ปีครับ
ไหนถ้วยไหนถ้วยไหนถ้วย
ชายนะคะรางวัลที่3ค่ะคุณวัชระใจจิตค่ะ
คุณวัชระใจจิตนะครับได้ชนะเลิศอันดับ 3 นะครับในส่วนของฟันลันนะครับ5นมเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ใส่เสื้อคล้ายๆกันเลย
เมื่อกี้สีภรรยาก็รับไปแล้วนะคะหนึ่งถ้วยค่ะ
ครับ
และอันดับทานยังอยู่ที่เดิมนะคะยังอยู่กับเราค่ะจะให้มอบต่อเลยนะคะฟันรันอายุ
ครับผม
50 ถึง 5
เลยนะครับขออนุญาตครับ
ต้องโสดอย่างผมครับ ต้องโสดอย่างผมนะครับ ผมละ10 บาทเนาะ